นั่งนี่นั่งไหนนั่งขาคนนี้แหละเออสบายสบาย ไปแล้วครับ มีรถรับส่ง เรากำลังจะ เดินทางกลับแล้ว คนเยอะมา คนเดินเยอะเยอะมากเลย
เร็วๆพ่อเร็วๆพ่ออยู่
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล Quickly พ่อ quickly
ฮัลโหล
มันเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
สาธุก่อนเลยลูก
สาธุก่อนสาธุก่อน
ไปถูกหวยเลย
เออพ่อไม่ได้
สาธุก่อนพี่ลิสาธุแล้ว
ออกจอดได้นะครับจอดได้นะครับออกจอดได้นะ เมื่อจอดข้างลานนะครับไม่เข้าไปข้างในนะครับ
แป๊บเดียวถึงเลย
อืม มากันเยอะนะมาเยอะมาเยอะ โอ้ยเมื่อกี้เรามาไม่เต็มเนี่ยตอนนี้วันดูดิคนมาเต็มเลยมั้ยเนี่ย ไม่มีที่จอดแล้วเต็มหมดแล้ว มาเยอะมากเลย นะ
พ่อทำหมวกมันน่ามันจะไม่ปลิว
โอเค ไม่ปีว่าลมลมเบาหรอ
อ้าวลงฝั่ง
วันนี้ไปวันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววันแป๊บนึงพ่อลงก่อน ลงมาครับ ขอบคุณครับไปเรา ไปเดินมานี่ไปไปเดินเดินมานี่เดียวเรา วันวันเดินวันวันชิดฝั่งนี้ชิดฝั่งนี้ชิดฝั่งนี้วันวันชิดฝั่งนี้ รถมารถมา
น้องอย่าวิ่งรอด้วยลูก
คนมาเยอะมากเลย ตะวันวันเดี๋ยวก่อน ไม่รู้
<laughs> รถมาลูก
เดิน
พ่อคนเดียวเลยจะลงไป
เอานี่มามามา ฮะ พ่อคนเดียวเลยเหรอ หวานหวาน พ่อคนเดียวเลยเหรอ
มันเดินริมนี้ลูก
พ่อคนเดียวเลยเหรอ โอ้ หวานหวานรถมา พ่อคนเดียวเลย พ่อพาลงทำไมเนี่ย
หวานระวังรถนะ
พ่อ
หืม
พ่อเคยเห็นสุริยุปราคาไหม
ไม่ดูดิ
รถเหรอ
ล็อกเมื่อกี้นี่ ไม่ปวดเมื่อกี้นี่ เอาขึ้นฝั่งแม่ดิ
พ่อเคยเจอสุริยุปราคา
หืม
สุริยุปราคา
อืม สุริยุปราคือ
โล ไป ลบ ลบ มา
พ่อถ่ายครบ9 นาทีก่อน เอา
เฮ้ย มันพ่อโยนอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ตกลงมาอย่างเงี้ย
พ่อถ่ายครบ9 นาทีก่อน เดี๋ยวมันจะอัพไม่ได้
โอ้ยพี่
เดี๋ยวมันอัพไม่ได้ ไอ้โยโยโย
พ่อบริษัทโทรศัพท์มันตกแล้วไม่เก็บ
เก็บสิ
แม่ไม่เลยกินน้ำ
โอ้ย ไปแล้วจบภารกิจแล้ว มาถึงที่แล้วเรา กลับได้ วันนี้คนเยอะมาก
ขับสวย
กลับที่เดิม กลับทางเดิม
อ้วนเองเสนอหน้ามาทำไมเนี่ย
คนมาเยอะมาก คนทยอยเข้ามา
ตอนนี้
อุ้ยเที่ยงแล้วเนี่ย
เข้าใกล้ตอนกลับบ้านอ่ะ
ถึง
ตอนกลับบ้านพี่อยากไปเล่นบ้านปุรินอ่ะ
ไปเรียนพิเศษก่อนถ้าทันนะ
โอเค
ไปเรียนพิเศษหรือมั้งนี่
อันโซซอรี่เขาบอกกันตาม ตามะ พอเนต
ต่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปเสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง
โหย โอ้ย เอามาต้องถ่ายด้วยอ่ะไม่อยาก
อ้าว
นี่โรบอกหรือ Free Fire ดี Roblox map ดูก่อน
ก็ถ่ายมันครบ9 นาทีก่อน
ไม่
ก็เสียดายวิดีโอ
เปิดเน็ตก่อน เปิดเน็ตก่อน
เดี๋ยวซีเปิดไม่ได้เปิดได้ไงล่ะ
ก็เปิดเน็ตแล้วพ่อก็ถ่ายไปด้วยไง
มันหยุดอยู่ไม่ได้ถ้าหยุดคือดับเลย
อ้าว ลืมปิดฝา ปิดฝาก่อนนะ
ปิดฝาให้ดีสิลูก
แต่น้ำมันหมดแล้ว จีน้ำใจ เล่นสี รถคันสีใดอะ ไม่รู้ว่ารถคันนั้นสีอะไรสีฟ้า
เรากำลังกลับ
อ๋อสีม่วง
คนเข้าก็มีคนเข้า
อ๋อหน่อยตอนนี้
ซื้อมาเดี๋ยวนี้
ไปเรียกเราต่อไปเลย
ดูก่อนดิ
ว่าอร่อยอร่อยอร่อยก็หมด
ลูกประมาณกิโลแต่
10 กิโลแต่จะมีลูกเนี้ยมาก มากกว่าเขาหน่อยสักถึง 20 โล แต่มันมีไปถึงอ่ะ 10 กิโลนะ
ถูกแล้วเหรอ
ยังไม่สุกเลยนะเนี่ย บอกก่อนที่จะหาว่าสุก เพราะมันแก่จากนี่ประมาณ2 วัน
ต้องไปตอกหัวไหม
ไม่ต้องต่อก็ได้ต่อก็ได้แล้วแต่เรา แต่ไม่ตอกก็สุก
มันแตกข้างล่าง
2 วันไม่น่าสุกแล้ว
ข้างล่างมันแตกข้างล่างเป็นรอย
อันนั้นทองประเสริฐมีลูกเดียว
มันเป็นรอย
เป็นแผลอยู่หน่อย
เป็นแผลอยู่ไหนนะ
ไอ้กิ่งมันหักตอนนั้นแล้วกิ่งมันหักร่วงลงมา
ตาม
เนี่ยจะสุกแล้วเนี่ย
ลองเข้าดูกี่กิโล
ยังไม่สุกไม่สุก ใก
เอาไปแล้วผ่านไม่ได้
ล้จะสุก
15
จาก15 โล 120 บาทเองนะทุกอย่างก็แพงมาก
อุ้ย ถูกครับ ไม่แพงหรอกครับซื้อโล40เอ้ยโล90
เนี่ย
ครึ่งโล40
ถ้าเองเอาไปผ่าก็ไม่ ก็ได้อยู่
มันผ่าไม่ได้เพราะว่าต้องเองเอาไว้กินเองเลยเอาไหมล่ะ
ผ่าไม่ได้มันดิบ มันเยอะคนเดียวอ่ะ
เออก็ตรงนั้นก็แล้วแต่ถ้าไม่เอาก็แล้วแต่
ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ามัน
เพราะ
พ่อไม่ได้
มันยังไม่สุก
เขาไม่ได้อยู่ด้วยไงเขาจะกิน เออเองกินคนเดียวสองเอ้ยกินสองคน มันไม่สุกอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆประมาณสัก
2 วัน 2 วัน
3 วัน 2 วันถึง3 วัน ไหนที่ว่าไม้ตอกหัวแป๊บเดียวก็สุกแล้ว
แต่ใช่สุกไปผมก็บ่มไม่ให้ได้
รอแป๊บนึง
แต่มันไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร
นึกว่ามีลูกสุกเลยจะได้ซื้อลูก
ไม่มีโอ้สุกประจำมาพวกแยกกันหมดเลย
แต่ว่าผมอยู่สาครคนละที่กับตรงนี้
อันนี้พันธุ์อะไร
มาเลยเดี๋ยวทองประเสริฐที่ลูกเดียวที่ว่าแตกกันเนี่ย
ทองประเสริฐมันต่างกับไอ้นั่นยังไง
ต่างกันหน่อยเนื้อมันสีมันก็แตกต่างกันแล้วมัน
อันไหนอร่อยกว่าคะ
เนื้ อจะแข็งกว่าหน่อยนึง พูดถึงว่าแต่เนื้อมันแข็งกว่าอย่างนี้หน่อยนึง อย่างนี้เนื้อจะนิ่มกว่า
เอาลูกนั้นเลย
อันนี้เนื้อแข็งกว่าเหรอคะ
แข็งกว่าหน่อยนึง
อ่ะชิมดู ห่อเลยครับ
แต่มันตำหนิที่ว่า มันร่วงอ่ะ
อืม
ลมมันตี2 วันที่แล้วลมแรง กิ่งหัก
อันนี้ก็แก่แล้วใช่ไหมคะ
แก่แก่เจาะดูแล้วน่ะ แก่ กิ่งมันหักไง
ลูกก็
เราว่าจะเข้าไปตัดใช่ไหมครับเข้าไปตัดแต่กิ่งมันหักก่อน ลมหนาวที่ลง2 วันอีกแล้วนี่แหละ ลมแรง
แล้วเขาบอกว่า